ศิลปะการโกรธอย่างฉลาด เปลี่ยนพลังลบเป็นแรงผลักดันชีวิต ความโกรธในมุมมองใหม่ ความโกรธมักถูกมองเป็นอารมณ์ลบ แต่งานวิจัยทางจิตวิทยาสมัยใหม่เผยให้เห็นว่า ความโกรธสามารถเป็นพลังขับเคลื่อนที่มีประสิทธิภาพได้ หากเราเรียนรู้ที่จะใช้มันอย่างฉลาดและสร้างสรรค์ การศึกษาในวารสาร Journal of Personality and Social Psychology พบว่า ผู้ที่ทำงานในสถานะโกรธ สามารถทำภารกิจที่ท้าทายได้ดีกว่า ผู้ที่มีอารมณ์อื่น ๆ การสแกนสมองแสดงให้เห็นว่า ความโกรธกระตุ้น left anterior cortex ซึ่งเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมการเข้าหาเป้าหมายเชิงบวก ด้านสว่างของความโกรธ งานวิจัยพบว่า ความโกรธสามารถ เพิ่มแรงจูงใจในการบรรลุเป้าหมาย สร้างพลังขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลง ตัวอย่างเช่น โรซา พาร์คส์ ที่ความโกรธต่อความอยุติธรรม กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทางสังคม เพิ่มความต้องการในสิ่งที่เรามุ่งหวัง งานวิจัยพบว่าการเชื่อมโยงวัตถุกับความโกรธทำให้คนต้องการวัตถุนั้นมากขึ้น กลยุทธ์การเปลี่ยนความโกรธให้เป็นพลังบวก หนึ่ง เทคนิค Stop S หยุดการกระทำทันที T Take a breath หายใจเข้าลึก สามถึงห้า ครั้ง O Observe สังเกตความรู้สึกและความคิด P Proceed mindfully เลือกการตอบสนองที่เหมาะสม สอง การ channel ความโกรธ ออกกำลังกาย ใช้พลังจากความโกรธในการออกกำลังกายเข้มข้น เขียน journal บันทึกสาเหตุและหาทางออกเชิงสร้างสรรค์ กำหนดเป้าหมาย แปลงความโกรธเป็นแรงผลักดันสู่เป้าหมายที่ชัดเจน สาม การปรับเปลี่ยนความคิด หรือ cognitive reappraisal ตั้งคำถาม ความโกรธนี้สมเหตุสมผลมากแค่ไหน มองมุมมองอื่น มีวิธีเข้าใจสถานการณ์นี้อีกแบบหรือไม่ กรอบใหม่ เปลี่ยนจากเขาทำให้ฉันโกรธ เป็น ฉันเลือกตอบสนองอย่างไร เทคนิคขั้นสูง mindfulness การศึกษาพบว่า mindfulness based cognitive behavioral therapy ลดพฤติกรรมหุนหันพลันแล่น และเพิ่มการควบคุมอารมณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การฝึกสติช่วยให้ หยุดชั่วคราวก่อนตอบสนอง สังเกตความโกรธโดยไม่ตัดสิน สร้างพื้นที่ระหว่างความรู้สึกและการกระทำ การปฏิบัติในชีวิตประจำวัน แผน สาม ขั้นตอน สร้างความตระหนัก สังเกตและบันทึกรูปแบบความโกรธ ฝึกควบคุม ใช้เทคนิค Stop และ Mindfulness Channel พลังงาน กำหนดเป้าหมายจากความโกรธและดำเนินการ เครื่องมือง่ายๆ Anger to Goal Template ฉันโกรธเรื่องอะไร สิ่งที่ต้องการเปลี่ยน เป้าหมายที่เป็นไปได้ ขั้นตอนแรกที่จะทำ ข้อควรระวัง ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเมื่อ ความโกรธส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์อย่างรุนแรง มีความคิดหรือพฤติกรรมอันตราย ความโกรธเกิดขึ้นบ่อยและรุนแรงขึ้น บทสรุป ความโกรธเป็นทั้งพลังทำลายและสร้าง สิ่งที่กำหนดผลลัพธ์คือ ความฉลาดทางอารมณ์และการเลือกใช้อย่างมีสติ งานวิจัยยืนยันว่าการจัดการความโกรธอย่างเหมาะสม สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการบรรลุเป้าหมาย และนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเชิงบวก จงจำไว้ว่า ความโกรธไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นเพื่อนที่เข้าใจยาก การเรียนรู้ที่จะเป็นเพื่อนกับความโกรธ คือการเปิดประตูสู่พลังที่ไม่เคยรู้จัก และอาจเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างชีวิตที่เราต้องการ
ถ้าหากว่าคุณชอบสาระดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณค่ะ.